สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแหม่มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูแหม่มจะพาเด็กฝึกออกเสียงคำสระเอกัน ไปกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ ก เอ เก เด็กๆสังเกตไหมคะว่าสระเอจะเขียนไว้ข้างหน้าของพยัญชนะ ก็คือหน้ากอไก่นั่นเอง สระเอจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะนะคะเด็กๆ จอ เอ เจ ปอ เอ เป ทอ เอ เท วอ เอ เว ซอ เอ เซ มอ เอ เม ชอ เอ เช อ เอ เอ นอ เอ เน รอ เอ เร ขอ เอ เข สอ เอ เส หอ เอ เห ชอ เอ เช ผอ เอ เพ ฝอ เอ เฟ เป็นคำที่ยาวขึ้นแล้วนะคะ อ่านพร้อมครูเลยนะคะ วอ เอ เว ลอ อา ลา เว ลา ตอ อา ตา ขอ เอ เข ตา เข ทอ เอ เท ยอ อา ยา เท ยา ลอ อิ ลิ กอ เอ เก ลิ เก กอ เอ เก รอ เอ เร เก เร ทอ อะ ทะ ลอ เอ เล ทะ เล ฮอ เอ เฮ ฮอ อา ฮา เฮ ฮา อ่า จบกันไปแล้วนะคะ กับการฝึกออกเสียงคำสระเอกับคุณครูแหม่ม และคุณครูหวังว่าเด็กๆจะฝึกออกเสียงตามคุณครูแหม่มอีกนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย